ก็เลยเหราส่วนเหมือนเดิมส่วนเหมือนเดิมโอเคป้ามาพี่ก้อยขาชีวิตชีวิตอินกรุงเทพก็ยังไงบ้างก็คงยังไงบ้างชีวิตกรุงเทพนะคะก็ถามว่ามันเป็นยังไงมันก็สโลว์ไลีฟอยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่ากรุงเทพมันก็จะมีความเป็นเมืองวุ่นวายอย่างที่อย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมคะแต่ว่า ชีวิตที่ภูเก็ตสำหรับก้อยเนี่ยมัน,มนเหมาะกับการเรียนรู้เนื่องจากว่าตัวก้อยยังไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองภูเกต็ตก็จะอยู่ออกไปห่างเมืองออกไปนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็ทะเลเขาก็จะยังได้แบบว่าโตในแบบอากาศที่มันบริสุทธิ์กว่าในกรุงเทพนิดนึงแล้วก็แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องของเรื่องของฟางิ์ิัต่างเนี้ยมันก็มีเหมือนกรุงเทพแต่สิ่งที่ดีคือธรรมาชาติ มันยังมีความมชาติอยู่เรายังได้พาลูกออกไปแบบเล่นดินเล่นทราย,ายได้เจอทะเลอยู่อะไรเงี้ยสำหรับก็คือมันมันดีกับการที่เราจะจะเลี้ยงเด็กคนนึงให้โตขึ้นมาในใน,ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ทาก็ชเป็นแม่คุณตาใช่ไหมคะใช่นะก็ถือว่าฟูเนาะเพราะว่าเราก็แบบว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับงานแบบไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็อยู่กับลูกเป็นหลักแต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยการทำง,งานของก,ก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตเหมือนเราก็จะ อยู่ในออนไลน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำช่อง u ูท b e ทำคลิปรีวิวอะไรต่างๆใน i n s t a g r กรมในออนไลน์ต่างๆค่ะพาหเข้าด้วยกางค่ะใช่คือตั้งแต่ทะเลเกิดยังไม่มีโอกาสได้ได้พาไปเข้าเฝ้าเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วก็น้องเวลาก็ก็เพิ่งเกิดมาได้5าเดือนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันช่วงนี้เป็นช่วงที่ก้อยกับพี่ตุงนะคะมาอยู่กรุงเทพเดือนหนึ่ง เราก็เลยเถือว่าเป็นโอกาสที่ท,ที่ดีสําหรับครอบครัวจะได้แบบไปเข้าเฝ้าแล้วก็เป็นมงคลกับชีวิตของครอบครัวเราด้วยเพราะว่าท่านก็แบบประทานพรให้ทะเลให้เวลา,วลาด้วยอะ็นท่านได้ระนรไม่พอ,พอคือ,อ,ค,อคือทะเลเนี่ยเขาเป็นแบบ เขาเป็นเด็กที่ชอบให้ดอกไม้แล้วเขาอ่ะกำดอกกลาบไว้ในมือแล้วตอนที่เราอ่ะไปแบบเข้าเฝ้าท่านใช่ไหมคะเราก็ก็เอาเหมือนแบบของพรมอะไรเนี่ยเข้าไประถวายให้ท่านท่านเลยอ่ะเขาเอาดอกไม้อ่ะยื่นไปให้ท่านด้วยมือเขาแล้วท่านก็รับด้วยแบบ ด,ด,ด้วยด้วยพระหัตถ์ของทางอ่านใช่แล้วเราก็แบบว่าตกใจแบบว่าลูกเราแบบเออมันจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเขาก็ยังเด็กแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าท่านก็ทรงเมตตามากก็แบบท่านก็ลูบศีรษะทะเลแล้วก็เป่ากระมองให้เหมือนแบบให้พรอ,อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเป็นแม่ก็เออรู้สึกแบบพื้มปิ่มใช่ใช่ค่ะก็เหมือนแบบเราก็ได้พอรอันสูงสุดของชีวิตแล้วค่ะเพราะว่าเรศสักดิ์ราชท่านก็ทรงพระเมตตากับครอบครัวเรา คือตอนนี้พี่ก้อยก็ขึ้นมาอยู่ใช่ก็กำลังจะกลับแล้วหมดแล้วหรอหมดแล้วอันนี้คืองานสุดท้ายพอดีใช่ที่ได้เจอพี่พีถึงคนจริงๆแล้วใช่ก้อยกับพี่ตุ้มขึ้นมาทำงานแล้วก็มันเป็นช่วงสงกรานพอดีค่ะมันอยู่ช่วงสงกรานโรงเรียนปิดพอดีใช่เราก็เลยพากันขึ้นมาแล้วก็พี่ตุ้มก็ช่วงช่วงสงกรานที่ผ่านมาคืองานแน่นมากๆเลยถ้าเกิดวินไปบินมาเนี่ย พ่อคิดถึงลูกเนประเด็นประเด็นคือพ่อกับอยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขึ้นมากันครอบครัวพ่อมาอยู่ใกล้ๆไม่อยากอยอยากลับมาที่กรอง่าพมาอย่างเงี้คิดถึงาพูดเก่งมากต,ตอนนี้อยากกลับบ้านมากเวลาใช่ก,ก็คือมามาอยู่กรุงเทพมันเราก็ต้องทํางานต้องต้องบางทีเราอาจจะแบบว่าเวลามันผ่านไปเร็วเนาะในแต่ละวันมีอะไรที่ต้องทำไปหลายอย่างแต่บางทีอยู่ภูเก็ตเนี้ยก็ก็ ค่อนข้างสบายตัวแตเราอยู่กับลูกเป็นหนะ mm, ลักคือัล่าสุดก็มาทะเลมาก็ไม่คือไม่เคยไม่เคยกลัวกลัวอะไรได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ม <c oughs> ากเพราะว่าเขาอ่ะคือเป็นคนที่เจอคนเยอะอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าการมาออกงานอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีแสงไฟมันจะมีกล้องมมจะมีเสียงผู้คนมากมายใช่ไหมคะเร <c oughs> าก็ก็ไม่ไม่มั่นใจว่าลูกจะโอเคไหมแต่ว่า ออพอถึงถึงถึงงานจริงๆอะ<ม>เขาก็เขาก็รับมือก<อ>ับมันได้เขาก็จอยใช่แล้วเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าแบบนี่คืองานลุงเลยเราแค่บอกว่าทะเลเดี๋ยววันนี้เราไปหาพี่มิกกี้กันนะเออแล้วเราก็แบบนี่เนี่ยพี่ๆมาหาทะเลเต็มเลย,เ,ลย<ม>เขาก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่ไม่ได้เป็นการทํางานอะ<ม>เขาก็เหมือนเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่าอยาเขาอยากมาดูวันนี้ใช่ไหม คือจอยสุดเมื่อกี้คือยืนถ่ายรูปหน้าแบ็คดาวนบอกว่าขอถ่ายเดี่ยวขอถ่ายคนเดียวด้วยล่าสุดเลยบอกขอถ่ายเดียวแล้วก็ยืนกอดอกยิ้มยิ้มหวานกับตากล้องไปแล้วคือแม่ก็แบบว่าแม่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมทะเลก็บอกว่าขอถ่ายเดียวเนื้อแดงเนื้อแดากันเมื่อก่อนไม่ไม่เลยค่ะคือคือเราไม่อยากให้ให้เขารู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าหรือว่าเราต้องไปบังคับเขาอยู่แล้วอยากให้เขาสบายสบายตัวใช่แต่เนื้อแดามันมาเองะเนา ก็ว่าเขาเขาเหมือนแบบว่าเวลาเขาเจอคนเน่ยแล้วเขาเข้ากับคนได้ง่ายแล้วเขาก็อยากแบบทําให้คนรอบข้างแฮปปี้อะไรเงี้ยสมมติถ้าแม่บอกให้ยิ้มหวานอ่ะบางทีไม่ยิ้มนะแต่พอพี่ๆบอกเงี้ยยิ้มก็ยิ้มเลยใช่จ้ะรับแขกครับแต่ว่าจะได้จะจะได้กลับมาอีกไหมสำหรับกี่เดือนอ่อเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่ตุนจะกลับมาแล้วใช่เดี๋ยวก็นเสิร์ตตุนใจไหมตุนข่าวตุนน้อน้องพอก็ดีใจพ่อก็แบบเออ พราะเขาก็คิดถึงแฟนๆที่มัไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่มานานผ่ออยู่นะบอกว่าอยาก้องมาเพลงกับพ่อแล้วช่วงนี้ก็คือเห็นไมโครโฟนก็คือหยิบคว้าแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนะรุ่นนะเริ่มซ้อมไหมเพลงของพ่อใช่ไหมคะให้ฟังให้ฟังเพลงพ่อแล้วก็ที่บ้านมันจะมีเหมือนกีตาร์แบบกีตาร์เด็กเล่นค่ะเขาก็ชอบเอามาถือแล้วก็เอามาเล่นเอง เขาลองเพลงปรากฏการผีเสื้อได้ได้แบบได้แบบว่าท่อนนึงอะ,อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยาวมากโอ้อก,กดดันละกดะด,ดันแม่นะเพราะว่าแม่ต้องไปสอนก่นอ,อ,คอนคิดว่าจะได้เห็นไหมคิดว่าเป็นคนน่าจะรอดูนะะอดเนี่ยคิดว่าคิดแต่ไม่รู้จะทำอะไรก็ว่าก็ว่าก็ว่าเดี๋ยวไปรอดูเอาแล้วกันไม่แน่เหมือนกันแต่ว่า เขาก็ยังเด็กมากจริงๆแล้วยังไม่สามขวบเลยค่ะคพิ่งเพิ่งสองปศเจ็ดเดือนอาจจะแบบให้เขาได้ฝึกได้เจอคนมากขึ้นบ่อยๆก่อนแล้วจนเขาแบบมั่นใจอะไรเงี้ยคคืออ่าาาเเเเขขป็นน้ใช่ค่ะเขาก็เอนจอยชอบแล้วก็ดูดูได้เลือดพี่ตูนมาเยอะก็จวร้องโออยากจะร้องเพลงอยากเล่นพี่ต้าตามพ่อได้ค่ะขอบคุณค่ะกินต้นิน